สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยสวัสดีเด้อค่ะเด้อสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ตามต่อฮานอยมัดรวมกัน ต่อเลยเนาะค่ะเนาะ พ่อพ่อแม่แม่ท่านใดที่รอลาวพัฒนาคลิปหน้าเจอกันเด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยกับพึ่งกับปืนท่านผู้ชม เป็นจังได้ท่านผู้ชมลาวพัฒนาเมื่อวานนี้ คือตายคักแท้ท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อย เอาจังใดกะต้องมีคนถือเนาะค่ะเนาะเมื่อวานนี้แอดมินหนูน้อย สลบท่านผู้ชม ค่อยว่ากันคลิปหน้าลาวพัฒนาท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยพึ่งกับปืน เอาสำหรับคลิปนี้มาตามต่อฮานอยมัดรวม ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้แอดมินหนูน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อมักชอบอย่าลืมกดติดตามไว้ท่านผู้ชมบ่มัก ผ่านเด้อค่ะเด้อเมื่อวานนี้ฮานอยมัดรวม มาอยู่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าเจาะบ่แตกเด้อค่ะเด้อเมื่อวานนี้แอดมินหนูน้อยเจาะ บ่แตกเด้อค่ะเด้อเด่นสามกับสี่วิ่งสี่รูดสี่บ่มีสี่ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้เขาไปที่เด่นสาม สี่บ่มาแล้วก็ สิบห้าคู่วินคือสามหาเด้อค่ะเด้อคือสามห้า คู่เดียวท่านผู้ชมเขาคู่เดียวนอกนั้น เจาะบ่แตก ท่านใดถือดีใจนำท่านผู้ชมได้แล้วคือหยุดนะคะ อ่าเมื่อนี้ไปต่อได้ท่านผู้ชมถ้าเขาคู่เดียวจังสิ เมื่อนี้ก็จังได้กะมาท่านผู้ชมถ้าเมื่อได้เขาสามคู่สี่คู่นั้นเฮาต้องระวังถ้าเมื่อได้เขาคู่เดียวแบบนี้ท่านผู้ชมมันไปต่อได้เมื่อนี้จังได้กะมา หนึ่งถึงสองคู่คุณเด้ท่านผู้ชมฮานอยมัดรวม แต่ว่าย้ำได้แล้วคือหยุดเด้อค่ะเด้อได้แล้วคือหยุดถ้าเลขในตารางวัฒนไหนมากก็คือว่า ปกติไปต่อได้เด้อท่านผู้ชม ปกติก็ไปต่อได้ชุดสามตัวบ่แตกเด้อค่ะเด้อเมื่อวานนี้ออกเบิ่นหามอีกแล้วท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้ มาเบิ่งทางเลขฮานอยมัดรวมกันต่อเลยเนาะค่ะเนาะ แนวทางเลขฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่แปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขเด่นจับวินนะคะ เมื่อนี้ก็ไปได้เด้อท่านผู้ชมสามารถไปได้เลยนะคะ อย่างหน่อยก็ต้องมาหนึ่งคู่ท่านผู้ชมหรือว่าจะเอาเลขเด่นไปจับใส่กับเลขจากของเด้อค่ะเด้อเด่นวิ่งรูด เด่นหนึ่งสองศูนย์นะคะ สามแปดเก้า เด่นหนึ่ง และสอง สิบห้าคู่วินหนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองศูนย์ สองสาม สองแปด สองเก้า ศูนย์สาม ศูนย์แปด ศูนย์เก้า สามแปด สามเก้าแปดเก้าเดี๋ยวเด้อท่านผู้ชมแอดมินหน่อยเขียนผิดอีกแล้วเมื่อวานนี้แอดมินหน่อยขอโทษคุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะเด้อเขียนผิดอีกแล้วท่านผู้ชมเมื่อวานนี้จากเป็นจังไดเป็นบาเป็นปวงไปยังบุท่านผู้ชม เมื่อวานนี้แอดมินหน่อยเฮ็ดคลิปลาวพัฒนาหลายหลงบ่ท่านผู้ชม อ่าเลขเด่นจากวินสามสี่ห้าหกแปดเก้าเด้อท่านผู้ชมแอดมินเป็นบาเป็นปวงบ่สามเจ็ดมาแต่ใส่ สามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดเลยไปเด้อท่านผู้ชมแอดมินหน่อยค่ะ เป็นบาเป็นปวง เฮ็ดคลิปผู้เดียวไรก็เป็นบาท่านผู้ชม พ่อพ่อแม่แม่แอดมินหน่อยจับ ผิด ตัวที่มันขาดไปก็คือแปดเก้าเด้อค่ะเด้อก็ไข่แนมว่านี่มัน มันมาสามหาเนาะท่านผู้ชมมันมาสามหา เบิ่งซอยแอดมินนำเด้อท่านผู้ชมแอดมินหน่อยก็ได้จ้าเขียนไปจังใด อาบัดที่นี่ท่านผู้ชมขาดไปคู่หนึ่ง ขาดไปอีกแล้ว หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ เห็นบ่ขาดไปหนึ่งศูนย์แน่นอนเลยท่านผู้ชมหนึ่งสองหนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่งแปดหนึ่งเก้า สองศูนย์สองสามสองแปดสองเก้า ศูนย์สามศูนย์แปดศูนย์เก้า สามแปดสามเก้าขาดไปหนึ่งศูนย์นะคะเด้อแอดมินหน่อยค่ะ ลงท่านผู้ชมลงอีกแล้วขอโทษเด้อค่ะเด้อขอโทษขออภัยคุณพ่อคุณแม่ผิดถือขอโทษขออภัยท่านผู้ชม เขียนผิด เบิ่งไหนำแน่เด้อค่ะเด้อเบิ่งไหนำแน่ท่านผู้ชม เด่นหนึ่งกับสองวิ่ง สองรูดสองเด้อค่ะเด้อแอดมินหน่อยเจาะให้วิ่งสองรูดสองท่านผู้ชม ได้แล้วคือหยุดนะคะ สองรูดสองนะคะ เจาะตัวหนึ่งไปตัวหนึ่งเด้อท่านผู้ชม เอ่อหกคู่เด่นเน้นเจาะนะคะสองศูนย์ สองสาม สองแปด สองเก้า หนึ่งเก้า หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งเก้าและแปดเก้านะคะหกคู่เด่นเน้นเจาะนะคะหนึ่งสอง บอแมนท่านผู้ชม หกคู่เด่นเน้นเจาะนะคะหนึ่งเก้าสองศูนย์สองสาม สองแปด สองเก้าและแปดเก้านะคะสองคู่วัดใจคือสองศูนย์ สองสามนะคะ อ่ะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อฮานอยมัดรวมนะคะ เน้นพิเศษปกติและ วี ไอ พี ได้แล้วคือหยุดนะคะ ต่อมาชุดสามตัวเด้อค่ะเด้อสามตัวยี่สิบคู่ ถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอนหนึ่งคู่นะคะ อ้ามื้อนี้บ่ได้เขียนผิดแล้วเด้อท่านผู้ชมแม่นบ่ แอดมินหน่อยบ่ได้เขียนผิดละท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อถ่ายคลิปเช่นเคย สั่งสบู่กาแฟยาสีฟันนะคะโทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก สอง สาม ห้า แปด หนึ่งนะคะพ่อพ่อแม่แม่ท่านใดที่จะสั่งของเด้อค่ะเด้อโทรเข้ามาสั่งที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก สอง สาม ห้า แปด หนึ่งนะคะ หากท่านใดที่จะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีทักไลน์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะท่านใดที่จะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีทักมาเบอร์เก่าเด้อค่ะเด้อถ้าทักไปเบอร์ใหม่ เบอร์ใหม่แอดมินหนูหน่อยเชิญเพื่อนเข้ากลุ่มบ่ได้เด้อค่ะเด้อ อ่าต้องทักมาที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะ ถ้าเข้าไปเบอร์นั้นมันสิเป็นเขาหลายไลน์ไหมท่านผู้ชม อ่ามันก็สิ เป็นหลายไลน์ท่านผู้ชมอ่า แอดมินจะแยกท่านใดที่จะเข้ากลุ่มก็คือหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอ แอดมินหน่อยจะเอาลิงก์ไลน์บ่แม่นลิงก์ไลน์กลุ่มเด้อค่ะเด้อเป็นลิงก์ไลน์ส่วนตัวแอดมินหนูน้อยนั่นล่ะ คลิกลิงก์เข้าไปแล้วบวกเพิ่มเพื่อนนะคะส่งสติกเกอร์เข้าไปด้วย หากท่านใดที่ไม่กล้าคลิกลิงก์ ก็เมมเบอร์เพิ่มเพื่อนนะคะศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม เมมเบอร์จัดเก็บลงเครื่องแล้วบวกเพิ่มเพื่อน ทักไลน์เข้ามานะคะส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยบอกด้วยว่าขอเข้ากลุ่มไลน์ฟรีนะคะบัดที่นี่พ่อพ่อแม่แม่ท่านใดที่จะสั่งของก็คือโทรนะคะโทรสั่งที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก ส สาม ห้า แปด หนึ่ง หรือทักไลน์ได้เลยเบอร์นั้นแอดมินหน่อยเฮ็ดไลน์ไว้แล้วท่านผู้ชมอ่าเมมเบอร์บวกเพิ่มเพื่อน แล้วสั่งของได้เลยนะคะเบอร์นั้นแยกเบอร์ออกเลยเด้อค่ะเด้อ เอาสำหรับสินค้านะคะเนาะพ่อพ่อแม่แม่มาเบิ่งสินค้ากันเลยเนาะค่ะเนาะคลิปนี้รีวิว ให้เบิ่งสินค้านำท่านผู้ชม อ่า ก็จะมีสบู่นะคะท่านผู้ชมเบิ่งสบู่สบู่กุนต้าระเบิดที่ไข่ แพ็คหนึ่งสิบก้อนตามนั้นเลยเด้อค่ะเด้อหนึ่งแพ็คสิบก้อนล้างหน้าถูตัวได้นะคะมีสองสี แพ็คละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทยาสีฟันท่านผู้ชม ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากนะคะอย่างเช่นปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในไปบ่อยๆเด้อค่ะเด้อ แอดมินหน่อยไม่ยาสีฟันสมุนไพรท่านผู้ชม หลอดบักใหญ่หนึ่งเด้อค่ะเด้อหลอดใหญ่นะคะ สั่งไปโหลดท่านผู้ชมยาสีฟันสองหลอดส่งฟรีนะคะหรือว่าจะคะกับกาแฟก็ได้นะคะ คะกับกาแฟได้เลยเด้อท่านผู้ชมกาแฟหนึ่งกล่องยาสีฟันหนึ่งหลอดแอดมินน้อยก็ส่งฟรีนะคะแต่ว่าถ้าหากท่านใด สั่งกล่องหนึ่งจะมีค่าส่งห้าสิบบาทเด้อค่ะเด้อ ยาสีฟันท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากท่านผู้ชม ใช้ดีมากเลยนะคะบัดที่นี่ท่านผู้ชมกาแฟมันมีห่อใหญ่นำนี่ท่านผู้ชม ห่อใหญ่ ห่อใหญ่บรรจุห้าสิบซองนะคะแปดร้อยหกสิบบาท ส่งฟรีนะคะ บัดที่นี่ท่านใดสั่งห่อใหญ่แอดมินน้อยลดให้สิบบาทเด้อค่ะเด้อแปดร้อยห้าสิบบาทแอดมินน้อยส่งฟรี ห่อใหญ่นี่ห้าสิบซองท่านผู้ชมห้าสิบซอง ก็กินได้สองเดือนอยู่ได้เนาะท่านผู้ชมเกือบสองเดือน เดือนหนึ่ง สองเดือนท่านผู้ชมบ่ถึงสองเดือนขาด ขาดไปอยู่นิดนึงเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันมีอยู่ห้าสิบซองถ้าสองเดือนมันต้องหกสิบซอง อ่า กล่องนี่สิบห้าซอง สองกล่องก็กินได้เดือนหนึ่ง นะคะเนาะประมาณนั้นท่านผู้ชมกาแฟถ้าเป็นกล่องแบบนี้นะคะสองร้อยหกสิบบาทสองกล่องห้าร้อยยี่สิบส่งฟรีถ้าเป็นห่อใหญ่นะคะ แปดร้อยห้าสิบบาทแอดมินหนูน้อยส่งฟรีนะคะบรรจุห้าสิบซอง บัดที่นี่ก็จะมีคอลลาเจนนำเด้อท่านผู้ชมคอลลาเจน นี่ท่านผู้ชมคอลลาเจน พ่อพ่อแม่แม่ท่านใดที่ปวดตามข้อตามเข่านะคะ ลองมาสั่งคอลลาเจนไปทานเด้อท่านผู้ชมกระปุกละสี่ร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีนะคะ กาแฟก็เป็นกาแฟสมุนไพรนะคะ อ่าพ่อพ่อแม่แม่ท่านใดที่ว่ากาแฟ เป็นโรคอันนั้นโรคอันนี้ อ่าทานได้ไหม ทานได้นะคะ กาแฟ ทานได้ทุกโรคเด้อค่ะเด้อโรคอีหยังก็สร้างพ่อพ่อแม่แม่สิเป็นโรคอีหยังก็สร้างขาดกาแฟบ่ได้ อยากกินแห้งก็คือทานได้กาแฟแอดมินหน่อยเป็นกาแฟ สมุนไพรนะคะ เป็นกาแฟสกัดนะคะ คาเฟอีนไม่เยอะนะคะ คาเฟอีนบ่เยอะท่านผู้ชมในกาแฟนี่ทานได้ทุกโรคเด้อค่ะเด้อ อ่าบางคนเพิ่นปวดขาท่านผู้ชมเพิ่นนอนติดเตียง เพิ่นแทบยางบ่ได้ท่านผู้ชมเพิ่นมาทานกาแฟนี่ เขาชะงมท่านผู้ชมแก้ปวดเมื่อยนี่ นอนติดเตียงเด้ท่านผู้ชม ทานไป ทานซุมื้อท่านผู้ชมเช้าเย็นเช้าเย็นเพิ่นสิทาน อ่าเช้าสองห่อเย็นสองห่อ ทานไปเลยท่านผู้ชมไม่เป็นอันตรายสำหรับกาแฟสมุนไพรเนี่ย ไม่เป็นอันตรายนะคะทานได้เลยเพิ่นลุกจากเตียงย่างได้เสยเลยท่านผู้ชม กาแฟนี่ ลองทานเบิ่งเด้อค่ะเด้อพ่อพ่อแม่แม่ท่านใดที่ปวด ขาปวดตามโตนี่ท่านผู้ชม อ่ามันกระทานดีอีดีท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่อยากทานกาแฟ สมุนไพร กาแฟแอดมินหนูน้อยไม่มีวางขายในตลาดนะคะจะมีเฉพาะตัวแทนเท่านั้นที่จะมีขายตามตลาดไม่มีขายนะคะ เอาพ่อพ่อแม่แม่ท่านใดที่สนใจก็โทรสั่งตามเบอร์แอดมินหนูน้อยคืนหายเลยเด้อค่ะเด้อศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก สอง สาม ห้า แปด หนึ่ง สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ